ก็รายละเอียดเกี่ยวกับ ร่างของน้องนะครับที่บาดแผลไปเน้นเน้นบาดแผลเป็นสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับวัสดุที่มา ทำลายน้องนะครับว่ามันตกลงว่ามัน ย้ำที่สุดก็คือ มันเป็นบาดแผลจากใบพัดเรือใช่หรือไม่ประมาณนี้นะครับผมก็เลยยืนยันไปล้านเปอร์เซ็นต์ว่า มันไม่ใช่บาดแผลเกิดจากใบพัดเรือแน่นอน และมันมีรอยต่างๆที่ผมเห็นในภาพที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยมัน มันเหมือนกับเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ นะครับเกิดเพิ่มใหม่ในการที่อาจจะไปทดลอง เอาขาน้องเนี่ยนะฮะจริงๆเอาไปทดลองเรื่องเกี่ยวกับการถ้าเกิดโดนใบพัดจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ ลักษณะที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยที่เอาน้องขึ้นมากับที่ผมเห็นภาพที่เขาเอาไปจำลองเนี่ยมันปิดมันมันต่างกันมากเลยมันไม่ใช่เลยนะครับก็เลยมีการคุยกันยาวหน่อยนะครับให้ให้ปากคำเยอะหน่อยครับ
ทางเจ้าหน้าที่สงสัยประเด็นไหนเป็นพิเศษที่ให้พี่ไทยพูดบ่อยๆ หรือว่าซ้ำๆย้ำๆอะไร
ก็มีหลายเรื่องครับมีเรื่องที่พูดย้ำๆก็คือหนึ่งเลยเรารับแจ้งจาก ทางที่คนแจ้งมาว่า ทางวชิระนะครับเขารับแจ้งมาว่ามีคนพลัดตกจากเรือแต่เขาแจ้งมาว่าตกจาก เรือขนทราย
อืม
เรือขนทรายว่ามีคนพลัดตกจากเรือขนทรายแล้วร่างหายไปให้พวกเราเนี่ยมาตรวจสอบ เขาไม่ได้บอกว่าตกจากเป็นน้องโมหรือว่าอะไรต่างๆนะเขาบอกว่ามีคนชาวบ้านเนี่ยพลัดตกจากเรือขนทรายผมก็งงเฮ้ยเรือขนทราย คนตกเรือตายหรือว่าเรือขนทรายเอาแน่ๆ
อืม
เขาก็บอกว่าตกจากเรือขนทราย ที่ให้มาตรวจสอบครั้งแรกเลยนะ
อืมกี่โมงคะตอนนั้นจำได้ไหม
สี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มสี่สิบที่ได้รับแจ้งนะจาก
อืม
ศูนย์วชิระพวกเราก็ไปตรวจสอบตรวจสอบปุ๊บก็ไม่เห็นอะไรไปตรวจสอบชาวมุ่งชาวบ้านอะไรต่างๆชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่มีไม่มีใครเป็นไรนะไม่เห็นมีใครอะไรเลยแต่เห็นเรือลำหนึ่งที่อยู่กลางแม่น้ำเนี่ย ขับวนไปวนมาเวียนไปเวียนมาอันนี้จากคำที่น้องๆอาสาที่เขาเล่าให้ฟัง เขาก็ ใช้ไฟฉายเนี่ย เรียกให้เรือที่วิ่งไปวิ่งมา ให้เข้ามาที่ฝั่งแล้วเขาก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ เพราะว่ามีคนแจ้งไปว่ามีคนตกเรือทรายแต่เห็นเรือพี่นะวิ่งไปวิ่งมาเขาบอกว่า แล้วน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งลักษณะคล้ายผู้หญิง
อืม
เขาก็มาถามกับน้องๆอาสาของร่วมกตัญญูว่ามีเรือมาหรือเปล่า น้องบอกว่าผมแค่มาตรวจสอบเฉยๆเพราะเขาแจ้งว่ามีคนตกเรือมาตรวจสอบ ถ้าเกิดไม่มีเรือมาเขาบอกถ้าไม่มีเรือมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราหากันเอง
อืม
เขาก็ขับเรือไปวิ่งไปอย่างนั้นเหมือนเดิม ทีนี้เด็ก น้องอาสาเนี่ย ก็เลยโทรหาตำรวจ สายตรวจเขาก็มาสายตรวจมาบอกว่าเนี่ยผมได้รับแจ้งจากวชิระเนี่ยบอกมีคนตกเรือ แต่เป็นเรือทรายแต่ได้เห็นเรืออีกลำหนึ่งอ่ะเขาขับตามหาอะไรไม่รู้วนไปวนมาอยู่งั้น ตำรวจเขาก็เลยเรียกให้เข้ามาที่ฝั่งเอาไฟฉายเนี่ยให้เข้ามาที่ฝั่งก็ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะน้องคล้ายผู้หญิงเขาบอกน้องคล้ายผู้หญิง
อืม
มาพูดกับตำรวจกระซิบกระซาบว่าเขาเลยบอกตำรวจว่าน้องน้องโม ตกเรือ เด็กอาสาที่ผมได้ยินอย่างนั้นนะว่าเป็นว่าน้องโมตกเรือ ก็ยังไม่รู้คือเป็นดาราหรือว่าอะไรยังไม่รู้นะว่าเป็นใครเลย ทางนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกให้ทาง อาสามูลชีพร่วมกตัญญูเนี่ยครับ เตรียมหาเรือแล้วก็มีนักประดงนักประดาน้ำเนี่ย ให้มาค้นหา จากจุดนั้นก็น่าจะข้ามเป็นวันที่ยี่สิบห้า หลังจากที่เรารับแจ้งวันคืนวันที่ยี่สิบสี่ สี่ทุ่มกว่าพูดกันไปพูดกันมานู่นนี่นั่นจนกระทั่งเลยเที่ยงคืน เราถึงได้มาค้นหาในวันเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบห้า
ไอ้พิกัดเรือขนทรายอะไรเนี่ยมาค่ะเขาได้บอกไหมคะว่าตรงจุดไหน
ก็ท่าน้ำพิบูลนะฮะ ท่าน้ำพิบูลก็เลยมามาค้นหากันอันนี้ผมเพิ่งเพิ่งได้รับเรื่องเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าสอบสอบถามก็โทรไปเดี๋ยวนั้นเลยนะโทรเข้าศูนย์มูลนิธิร่วมกตัญญูโทรหาน้องที่ผู้เกี่ยวข้องที่วันแรกที่รับเรื่องมาถึงที่เกิดเหตุท่าน้ำพิบูลแล้วก็
อ๋อ
เป็นคนที่รับเรื่องราวแล้วต่อเอาเรือลงในการค้นหาร่างของน้อง ในคืนนั้นเลยนะครับก็เราก็โทรหากันคุยกันโอ้โหมันถึงได้ยาวขนาดนี้
อืมอันนี้แสดงว่าเป็นข้อมูลใหม่เลยว่าที่ได้รับแจ้งว่าตกเรือขนทราย
คนที่เขาแจ้งให้กับ ศูนย์วชิระเขาบอกว่ามีคนตกเรือทรายตกเรือทรายนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาฟังผิดหรือเปล่า
อืม
ตกเรือตาย แต่ทำไมเขารู้ว่าตาย
อ๋อ
แต่ทำไมเขารู้ว่าตาย อ่าผมก็เลยย้ำเขาว่าตกลงสรุปว่าตกเรือตายหรือว่าตกเรือขนทราย
เออ
เขาก็เลยว่าตกเรือขนทราย ที่เขาแจ้งมา มันน่าจะกลางคืนน่าจะขนทรายกันนะผมว่านะ น่าจะขนทรายหรือทำอะไรกันอ่ะใช่แต่แต่ทางเรือเนี่ยน่ะน่าจะแจ้งไปที่ ที่ อะไรสักแห่งหนึ่งหรือเขาก็เลยแจ้งมาที่ ทางศูนย์ของวชิระวชิระก็ แจ้งมาต่อที่ศูนย์พระนครคือร่วมกตัญญูเพราะวันนั้นตอนนั้นเขตตอนนั้นรับผิดชอบอยู่ นะครับก็เลย มันไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันตกลงมันเป็นเรืออะไรแต่เขาก็ไม่ได้บอกกับน้องน้องอาสานะ ครั้งแรกที่น้องอาสามาเขาก็ไม่ได้บอกเลยว่ามีคนตกเรือแต่เขานะเออช่วยกันหาหน่อยหรือว่าอะไรเขาก็ไม่แบบเออถ้าไม่มีเรือมาก็ไม่เป็นไรก็เขาไม่ได้บอกว่ามีคนตกเรือ
อืม
เขาบอกถ้าไม่ถ้าน้องไม่มีเรือมาก็ไม่เป็นไรเหมือนเดี๋ยวเขาไปหาเอง
แล้วตรงนั้นที่เราลงพื้นที่ไปเราเห็นเรือขนทรายหรือเรือทรายจริงๆไหมคะณจุดนั้น
น้องเขาก็บอกว่านานๆก็มีลำหนึ่งหรือสองลำแต่ในที่ตอนที่เข้าไปไม่มี ชาวบ้านถามชาวบ้านบริเวณแถวนั้นแล้วก็มีคนแบบว่าแจ้งไปว่ามีคนตกเรือทรายมีไหมชาวบ้านก็บอกไม่มีนะไม่มีใครมาค้นหาไม่มีใครอะไรเลยแต่มีแค่เรือของ
อืม
คนที่อยู่บนเรือ ที่ห้าหกคนที่อยู่บนเรือนะเขาขับวนเล่นอยู่งั้นขับวนไปวนมาแต่ไม่รู้ว่าขับวนหาอะไร เท่านั้นเองแต่เขาไม่ได้แจ้งไงว่า น้องแตงโมตกจากเรือลำนั้นหรือไม่ตกหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นการ แก้สถานการณ์ทำเป็นสถานการณ์ไปว่ากำลังค้นหาอยู่ประมาณนี้ผมคิดว่านะ
อืม นอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่ พูดคุยแล้วก็เป็นประเด็นหลักๆกับทาง ดี เอส ไอ
ก็มีฮะแต่มันมันเป็นเป็นสำนวนของเขาอะนะผมก็ไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
พูดอะไรได้หมดนะครับก็มันเป็น ก็ผมยังพูดเลยว่าเออผมผมพูดเล่นของผมเองนะให้พี่ๆ ดี เอส ไอ เขาฟังว่าเออถ้าเกิดว่ามีคนเขาระดมขันกันมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยอยากให้พวกพี่เนี่ย ไปหาบางแจ็คเนี่ยพวกพี่จะไปไหม
เขาว่าไงอ่ะ เขาว่าเขาว่าไงคะเขา
ฮะ เขาว่าไปที่โอ้ถ้ามีถ้ามีทุนไปอยู่แล้ว เขาก็เขาก็อยากที่จะเออไปหาข้อมูลอะไรที่มันแบบ
อืม
อยากอ่า นี่คือคือความคิดของผมนะแบบไปตลกตลกไปอ่ะบอกว่าเออถ้าเกิดมีคนเขารวบรวมเงินกันมาสักก้อนหนึ่งอ่ะให้เป็นค่าตั๋วเครื่องบินให้เป็นค่าที่พักค่าโรงแรมอะไรเนี่ยไปหาบางแจ็คเลยที่อเมริกาเนี่ยไปกันไหมเขาเขาโอเคเขาไป
ณวันนั้นพอจำได้ไหมคะว่าอ c เซสซอรีในตัวของคุณแตงโมมีอะไรบ้างต้มหูยังอยู่ไหมสร้อยคอ
อยู่ให้อยู่ครับอยู่
ข้อมือ
สร้อยคอตุ้มหูอะไรยังอยู่ยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบ เอ่อแต่สิ่งที่เขาเขาก็ถามเหมือนกันนะในในฐานะที่
แล้ว
ผมเก็บศพมานานเนี่ยเอ่อเก็บศพที่ตกน้ำมาเยอะไหมผมก็บอกว่าผมว่าก็ผ่านการไปลากเอาศพที่ตกน้ำธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติโดนฆ่าตาย แล้วก็เอาไปทิ้งน้ำก็เก็บมาแล้วแต่สึนามิเนี่ยผมเก็บมาเป็นร้อยๆไม่รู้กี่ร้อยศพสึนามิเพราะว่าการสึนามินี่มันก็คือจมน้ำอยู่แล้วใช่ไหมถูกน้ำเลยผมเห็นเลยสภาพผิวหนังร่างกายเป็นยังไงแต่น้องแตงโมเนี่ย ส่วนล่างส่วนขานี่ขาวไม่มีร่องรอยในการที่จะแช่ลงไปในน้ำ สองวัน ไม่มีขาเนียนมากขาเนียนเหมือนกับว่าเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ
อื
แต่ข้างหน้าเนี่ยจะเละ
ม
ตามหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยจะจะบอบช้ำ อ่าแต่คือทางขาแต่มุดคนจมน้ำจริงๆแล้วเนี่ยตกลงไปเนี่ยผิวหนัง แปด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพสีอะไรก็คือจะคล้ายกันหมด เพราะมันอยู่ในน้ำทั้งร่างกาย ไม่ได้เสียชีวิตที่อื่นแล้วก็เอามา จมน้ำ เขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าเออเขาก็เชื่อผมนะว่า ประสบการณ์ด้วยประสบการณ์ด้วยสายตาที่ผมมองแล้วแบบมันมันผิดธรรมชาติ
ตอนนี้ในโลกโซเชียลยังมีการพูดถึงเรื่องเอามือไพล่หลังกับเรื่องเชือกที่ทางเสี่ยสมพงษ์เป็นคนเจอแล้วบอกว่ามีการตัดเชือกหรือดึงเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้รับรายงานไหมคะ
อันนี้ กรณีเชือกนี้ก็คือประเด็นนี้ก็จบนะฮะทางพี่ๆ ดี เอส ไอ เขาก็โอเค ไม่ค้างคาใจแล้วเพราะว่าเป็นเชือกของอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูจริงๆเพราะว่าเชือกของเราจะจะมีสัญลักษณ์ที่จะถักเอาไว้
อื ม อ๋อ
เป็นถักถักถักเชือกเอาไว้เอาไว้สำหรับกู้ภัยโดยเฉพาะ
อือหือ
เอาไว้กู้ภัยสมมุติว่าเอาเขาก็ถามว่าทำไมต้องเอาเชือกไปผูกร่างน้อง
อืม
ผมก็บอกว่าอย่างนี้ครับ สมมุติเราไปกู้ภัยหรือว่าไปเก็บศพคนที่จมน้ำตายอยู่กลางแม่น้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอไปเจอศพปุ๊บหนึ่งอันดับแรกเลยเราต้องเอาเชือกผูกร่างน้องไว้ก่อน เอาเชือกผูกเป้าหมายไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่งกระแสน้ำเนี่ยมันอาจจะพาสมมุติเราเจอจุดนี้ เราแจ้งพิกัดจุดนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ผูกหรือทำสัญลักษณ์หรือว่าให้ให้ให้เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่กับที่ได้เป้าหมายก็จะเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อนไปเรื่อยมันก็ผิดพิกัดที่เราแจ้งเอาไว้ใช่ไหมครับก็เลยน้องอาสาเขาก็เลยต้องเอาเชือกเนี่ยผูกน้องแตงโมเอาไว้เพื่อไม่ให้น้องแตงโมเนี่ยไหลไปไหนต่ออีกนะครับ
อืม
ก็เลยเอาเชือกมาให้ผมดูผมก็สอบถามเลยเจ้าหน้าที่ที่ไปพบร่างน้องคนแรกแล้วก็ใช้เชือกผูกเนี่ย ผมถามเขาเลยเขาก็ตอบมาว่าเป็นเชือกของเขาเองเขาเป็นคนผูกก็ถือว่าโอเคจบ
อื ม อือฮึ
พี่ครับตอนยุคที่ตำรวจทำคดีอ่ะเขาเรียกพี่ไปคุยมั่งไหมครับ
ไม่
มีการสอบปากคำอย่างนี้มั่งไหม
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับนี่ครั้งแรกที่ผมอย่างเป็นทางการเลยนะจาก ดี เอส ไอ เนี่ย
แล้วในส่วนของมูลนิธิมีใคร ไปสอบปากคำมั่งหรือเปล่าครับ
จากเด็กมูลนิธิผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งให้ผมทราบเขาไม่ได้แจ้งให้ผมทราบ
แม้กระทั่งว่าโทรคุยโทรอะไรเขาก็ไม่เคยคุยกับ
มีทางก่อน หลังจากที่เกิดเหตุได้ประมาณสัก สองถึงสาม วัน มีท่าน นามสกุลเลยนะผมลืมท่านจิรภพอะไรนะฮะ
อ๋อผู้บัญชาการภาคหนึ่งครับ
ภูมิจิตเหรอคะ
อ่าผู้บัญชาการภาคหนึ่งโทรมาหาผมคุยกับผมโดยตรงนะครับคุยกับผมโดยตรงเลยเรื่องนี้เรื่องคดีน้องแตงโมท่านก็เหมือนว่าท่านเป็นห่วง และอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ผม พูดไป เกี่ยวกับ บาดแผลเกี่ยวกับเจอร่างน้องเนี่ย เขาก็เหมือนว่าเออ ฝากให้ผม ช่วยแบบ
อธิบายอย่างนี้
อธิบายอะไรต่างๆให้ให้คดีมัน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 กระจ่างขึ้นว่าบาดแผลที่เราเห็นเนี่ย มันจริงตรงอย่างที่เราเราเราได้ได้พูดไปหรือเปล่าแต่ผมก็บอกท่านว่าสิ่งที่ผมเห็นผมจะพูดถ้าเกิดตรงไหนที่ผมไม่แน่ใจผมก็จะไม่ตอบเพราะว่าผมไม่แน่ใจ
แต่ไม่ได้คุยด้วย